เบิ่งได้ไป ห้าสิบพันเด้เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดนั่นเด้ เดี๋ยวก็ไปลกมันเด้
อ้าวงัดมันก็ได้
งานมันเอา อุ้มบุญรอดบุเดียวนึง เราเราฮู้บ่ว่าบุญรอดเป็นเนาะเป็นลูก
โอ้โห
เจ้าน่ะ
คันอูมัน
ลองเบิ่งลูกตัวเองได้บ่ลูกผู้อื่นได้
อยากเออบ่แม่นย้านหรอกบ่
หน้าอันเดียวกัน
อาย คือมักอาย
อืมอายมันยังเด้บ่อายก็ได้แล้วว่าอีอายเห็นยังลูกตัวเอง
คือ อายอายหลาย
เสียงปากอายหลายมันอาย ไอ้มานนท์ สบายดีทุกคนนูนสิอุ้มมันรถถ้าเบิ้งเลยเนี่ย ไอ้นนท์ นั่งให้ยังเปลี่ยนเครื่อง
เครื่อง
เครื่องไปยัง
ว่าอ่ะ
ฮะ
ว่า
บอกเขาว่าจะแค่บุตรอัน
ไอ้
น้องอุ้มบุญรอดนะ
ไอ้
ฮะ
มื้อนี้อันห้องวัฒนธรรม อ่าเมืองแขวงจัดหาน้องเลยสบายดีเลย
เออ
ตอนนี้อันได้นึงแล้วนะ
นี่ เอาเป็นอันดีกันได้เนาะ
อ่า ไอ้บงท่อนะ
เออ
ไอ้ไอ้หูบ่ไอ้บงท่อนะ
อยู่แข้งหวะ
เออ
บ่ฮู้แหละ
ไอ้บงท่อ มันสู้นะ
เออ ฮู้แต่ว่าบ่บ่ลืมกัน ไหมนุ่น
ไปหยัง
บวมเนี่ย ฮะ เป็นยังบวมนะ บอกไอ้ดูเป็นเฮ็ดบอกเฮ็ดพ่นดู ว่าเป็นยังบ่อยากอุ้มนะ
ย้านบ่แม่นย้าน อาย
อายไผ
อายลูกตัวเอง
อันนี้อายลูกตัวเองอย่างลูกตัวเองเด้
หลาย
สมบูรณ์ฮักบ่รอดแล้วเนี่ย
หลายคนอย่าอายเด้บ่กล้า
แล้วมันอยู่ผู้เดียวอุ้มบ่
เออ
ยืมติ๊กแล้วอุ้ม โอ้มันหลายคนบ่ให้อุ้มมาเบิ่งมันสิเป็นยังนี่ไปอุ้มไหมน่ะอยู่หั่นนี่ อุ้มบ่ไอเอามาให้ ฮะ บ่จักอุ้มโอ้ยบ่าวนูนนี่เนาะ
เจ้าไปบ้านนึง
เข้าไปบ้าน
เขาจะเห็นบ่าวนูนอุ้มลูกอันนี้ เพิ่นยอมอุ้มไม่แท้
เจ้าไปห้ามพ่อไอ้ปู
อืม หา
ไปนอนจักคืน
ถามพื้น
ไอ้ครูวัด จะมีเมียงบ่ เมียงเจ้าเดให้ค่อยอมเดี๋ยวว่า
เออนำไออมแด
เออทงหัน
ทงใส่
เออต้นกล้วยฮะ
ก้อยนี่นะโอ้ย
ปลาดุก
เออ
เออนี่นะโอ้ย
นั่นแหละ ชายแด ชาย บอกไอ้มันเขียวเงา
เอาทรายเอามาย่างทรายนะ
ชาย
เอ้ย
ชายเฮลมูสิ
เป็นเดี๋ยวนี้เนี่ย
Big young เชิญจากที่กัน
อ่ะเมียงเมียงบ่เสียบเมียงหน่อยอ่อนผด
มันอ้อนโพดลงติแกง
เตอติ๊กของเจ้าเด็กแก่เด้
นี่
นั่นอ้อนบ่แชบ
เออ นี่บ่แซ่บอันนี้นะ
เอา
ยังก็เป็น เป็นเป็นย่าง
เออเป็นคืออันนี้โอ้เป็นบ้าอยู่
วันนี้จะเป็นเบอร์
เอาถ้าเจ้าได้พอแล้วก็นะ สเกลือเป็นนอกกัน นี่มาเท่านี้นะมีเป็นนอกเขาเลยเนาะ
อืมเกลือ
มีแต่เกลือป่ะ
อืม เกลือทงยืบจะเอาไปบนเครื่อง ไปให้งัวกิน
อืม นี่นี่เป็นนัวนี่เนี่ยนี่อันนี้กระเซ่เนี่ย
อมยังเจอ
ย่างกะอมกับเพกก็กิน เหล้าก็กินเบียร์ก็กิน
ยากระสูบ
ยาโคสูบ
ยากระสูบ เอ้ยอันใดอยู่หันเนี่ยมาเมาเอาทั้งหมดเลย
บ่มาลูกนะ ไปสบาย
อันตั้งเพื่อนอะไร
ตายก็เฮ้ย คบไปเก็บเอามา
ไม่ใช่หรอบอลนุ่น
เต็ง
น้องก็จะไปปะ
เต็ง
อืม
ว่าเกินเนาะ
เดี๋ยวเครื่อง
เต็งว่าเกินแล้วเอื้อยเอาอยู่
เอาเครื่อง
เครื่องเดินเงินเลย
เดี๋ยวให้ของวัดอยู่นี้เนาะ
ซี
เอาเอานี่เอาเงิน
เนี่ย
อยู่ใส่
ป้าโทษกว้างประกันโอ
เออ น้องฟ้าป่าไว้พุ่นเนี่ย้
ไล่เขาเอาหน่อย
แม่หันเป็น
น้องจะไปให้เงินซื้อโทรศัพท์
ยัง
เออน้องไปเอาเงินนะน้องกลับมาน้องมางัดมันอยู่เนี่ย
อืมไหนให้รอมางัดมัน ก็ห้ามือเขาด่ะ
จักน้องเอาสามแสน
ฮะ
สามแสนเก้า
เท่าไรก็เอา เอามือละแสนห้าโอ้บอกเข้า มือละแสนก็ได้โอ้ ไล่มือก็จึงได้โทรศัพท์โอ้ เนาะ
ชิมเป็นเพลงมัน
เนาะของบ้านเนาะ เดี๋ยวได้โทรศัพท์คืออัน ดีนี่บ่นู่นน่ะ เจ้าก็จักได้บ่ โทรศัพท์ ขี้คานให้เรียกเนาะ เขาเหลือไล่มือไหน
เออ เออเออเจ็บจังดังวู้ นอนตรงคุย
เอ
เจ็บ
อคอยไล่หยุ่งจุ้งขึ้นว่างนอนไปบดินจนเมื่อยหมด
จะลืมจะลืมตัวแล้วนะนอนนอนต้องก็ว่าเจ็บหลังแล้วเดี๋ยวนี้เอ้ย
อืม ตำตีว่านอนบ่ตองว่าเจ็บร่างที่การตองไหน <laughs> การเกย
เปลี่ยนไป
อ
เปลี่ยนไปืเหลือเกินสาวลีคนงาม
ม อืม เรื่องนอนพระเสื้อนุ่มๆแล้วพอไปนอนน่ะเจ็บร่างเอาได
เออ ไอไปไม่ช่วยมันเด็ดทนนะไอ
เออบอกอาจิ อาจิโทษทับอันพร มาเราก้างก่อน
เอาเราซิ่งไปส่ง
ให้เพิ่น เพิ่นส่งคันส่งเอาพวกอาจิจ้างเนาะ
อืม
มัน
ได้สิไปส่งบ่มีรถบ่มีคนไปขับไป
รถจริงอยู่หั่นบ่
อยู่อยู่หั่นน่ะ
แล้วพอพอเราถึงเพิ่นไปซะ
เอาพออยู่หันแน่พอบอกไปยัง
จัก
เขาบ่ไปหยังนะ
อืมอยู่หัน เขาเขาวงหัว
เข้าไป ต้องที่ ต้องโทษเดี๋ยวอยู่นี่นะ
ต้องกันเด้อ
ไปชอกเบิ่งเมียงก่อน
บ่มีสัญญาณเลยน้องไปฮอดบ้านแล้วค่อยเบิ่งเอาบ่มีสัญญาณ
ในความว่านี่ไปยัง จะไปยัง
ไปชอกเอา อันนี้มันอ่อนบ่แซ่บ
เนาะ
น่ะ
สำเนียง
จะเอาเมียงอีกเหรอ
สอบ
ชอบ
ไปซอกอยู่ใส่
ไปชอกตะกอง กอง
มีบนรัดเด้หมอ
มามาคลิปวิดีโอไปด้วยกันเด้อ
เนี่ย อืม
มีหมอเนี่ย ดัดลองไปห้วยไปอัน ก่อนพ่อไม่เนาะ
อืม
ลองไปที่ห้วย
อืม
จากสองสามหลักแปดหลักฮอด
อืมอืมอืม
โอเค
ต้องสำหรับเป็นหลัก
ต้นมันที่อยาก
โอ้บ่ยอมอุ้มลูกแค่เนาะมื้อนี้เนาะ
ไปยินว่า
เป็นอ้ายแห้งเด้อไอ้จ้างนะไปห้าสิบพัน อุ้มให้เบิ่งได้ไป ห้าสิบพันเด้เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดนั่นเด้ เดี๋ยวก็ไปลกมันเด้
อ้าวงัดมันก็ได้
งานมันเอาอุ้มบุญรอดเดียวนึง เราเราฮู้บ่ว่าบุญรอดเป็นเนาะเป็นลูก
โอ้โห
เจ้าน่ะ
ขันโอมัน
ลองเป็นลูกตัวเองได้บ่ลูกผู้อื่นได้หน้าอันเดียวกัน
อย่าเออบ่แม่นยันหรอกบ่ อาย เคยมักอาย
อืมอายมันยังเด้บ่อายก็ได้แล้วว่าอีอายเห็นยังลูกตัวเอง
คือ อายอายร้าย
เสียงปากอายได้มันอาย โอ้แต่งสุดเท่แท้เว้ย นู่นน่ะ
ตั้งแก่
นู่นเฮ็ดล่อเด้ สุดนี้ล่อ บ่ยอมอุ้มลูก แท้ๆอาย แสนหนึ่งไปหาแสนหนึ่ง เอาบ่
อุ้มลูกจักหน่อยเด้
หืม จ้างแสนหนึ่งนะเอาเงินเอาเงินให้แสนหนึ่งนะ อุ้มลูกไปไหม
ไออัน
เอาไหม อาจจะเอาเงินให้แสนหนึ่ง ขัดอุ้มลูกนะ อุ้มมานั่งดินยา แม่ เอาบ่ แสนหนึ่งเลย เอาเงินให้แสนหนึ่งเลย
ว่าฉันฉันดึง
เอาเงินให้แสนหนึ่งเอาให้แสนหนึ่งให้เดี๋ยวนี้เลยนะ อุ้มแล้วให้เลยนะ
ยอ
อุ้มบ่
เลยค่ะ
อุ้มแม่ ฮะ
น่า
มาหน้าก่อนโอ้บ่ยอมอุ้มนี่แท้ ไปห้องแกนสติ๊กใส่ไป ห้องแกนสติ๊ก น่าอายแห้ง บ่ยอมอุ้มลูกบุดอดหืม น่าอาย บุดอดก็อยู่หันแท้ๆยังบ่ยอมอุ้ม เนาะดอกอุ้มบ่อุ้มเนาะ เสียหาแสนหนึ่งบ่อุ้มเซ้ย <laughs> บ่บ่นูนขี้อายอายอายหลายคนวะเนี่ย ยุงเสือและสันแท้ เสื้อนี่ก็ต้องใส่
อืม
อ๋อมันสิบ่ฮ้อนหมดว่า ฮะ
บ่ฮอด โซ่แบบ
น้องมุกวางเลย
ว่าไอ้ไอ้ว่าสิไปนอนคืนนึงป้า ไม่ใช่
บ่นอนติเดี๋ยวนอนคืนนึงโอ้ มื้อนั้นเรามา
เล่นมา
เออเออคนเครื่องมาช่วยกัน
ล้าง
เอื้อยล่มแล้ว เอื้อยผู้หญิงล่มแล้ว
อืม มันคนเครื่องมาช่วยกัน
นักแล้วน้องนักแล้ว
เนี่ย โอเคสองเซนค่ะ ลมให้เขาเจ้าไปส่งพี่น้องบนรอนย่างเนาะ
อืมรถซิงไปส่ง
พอดี อ๋อคนละแสนกิบ
อืมไปกัน ดีแล้ว
เออ
มันได้คนเดียวดีจนเข้าคนเดียวบริย่างเลย
แม่นแม่น ต้นสายบุญรอดโน
อืม
แล้วเบิ่งซอกอันซอกยังปกหัวลูกเด้อเด้อ
มีรถซิ่งแล้วไปสบาย
ไปแกยังไป
บริย่างไกล
แล้วเบิ่ง โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ตื่นนะเบิ่งเอ๊ะ
ว้า
เอาอื้อนะ
ว้าวว้าว
เอายัง ไปเอาไม่ยังเอาหมวกใส่หัวลูก
ไปไป
ไปก่อนเออ
น่ะ ท่านก็บ่ไปให้จะห้ามตัวเอง
ย่างไป
เนาะ
อันอยู่นี้
ท่านก็อยู่นี่เอาเด้ออย่าบับ
เออ
อย่าบ่ทับไปก็ได้แหละ อยู่นี่หาเด้อ
เออ
อ่ะ อย่าเด้อ
เขาบึ้งหมดเนาะ แล้วก็เชอะบึ้งวะ
ว่านะว่าแล้ว ว่าแล้วแข้งแต่ปากเลยสิ โอ้ อันนี้
ไป
ไปเถอะ
อันนี้หมวกบ่
ไม่ไหวเลย
อันนี้หมวกน้องซื้อมาเมื่อนั้นเด้อนี่
บ่แม่เออ
อืม เอาไว้ปัดตกแต่นั่นน่ะนะ อย่าให้นี่นะเนี่ย
มิด โอ้บ่แม่น เย็นนั่น โอ้ยชอบ
นอน โอ้อันนี้ไปไว้ในบัตรบัตรของพยาบาลนะเนาะ
อืมบัดเดี๋ยวซื้อซิงมาดูมันแดดห่มเนี่ย
เย็น
ยังก็อาย
ได้แล้ว
ทำยัง
ไอ้คิดว่าจะไอ้คิดว่าจะให้น้องเมียนั่น
เจ๊เนี่ยซื้อชู้เราไป เอาบ่เอา ลูกอีนู่นเอาบ่เอา
สิได้ก็ โอ้
ว่าลูกลูกว่าบ่เอา
จักเว้าไปยังไปเฮ้ เนาะ
แม่แม่
เว้าลูกอีนู่นบ่เอาลูกตัวเองบ่เอาอยู่ได
เนาะ
อืม
เกิดเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเอาไปมามานี่ คันพูดว่าบ่เอาแล้วให้ไอ้น้ำเด้อ
เออ
ไอ้น้ำไปเลี้ยง
อืม
มักคักอันเลี้ยงลูกอันมือซองนี่นะ
<laughs> ป่านเศร้าหมือซ่วงหมดบ้านรถ
บ่เห็นที่เพียงหักษามือซอง
เอาลูก
อืม
เจ๊
เต็มตัว
อ้าอยากให้ยูๆแล้วอีนุ่นกับอันอีซี่ก็เอ้าไอ้น้ำจะเอาลูกไปเลี้ยงเฮ้ยดีใจสุด
อืม
เอาบ่ได้ได้ยัดคอ
<laughs>
คันพ่อใต้กันเนาะ คันพ่อใต้แล้วให้น้ำเด้อ โอ้ยยังได้ใต้เนาะ
หัวสะไปเลย
ตายละ
ใต้หรอก <laughs> บ่ยกซื่อๆเด้อ
อืม บ่ยอกงอน
เออ
น้อยบ่ตายได้อยู่แค่แหบกันโดนๆจนเฒ่าจนแก่
อืม
จนฮอดอันปูสังกะซาหญ้าสังกะซีหุ่นเด้อ
สังขาซาเนี่ยก็สังซี่ โอ้ ไป เจ้าก็อีเหมือ เจ้าก็สิไป
ไปพุ่นเลย
ไป
เอ้า
ไปซื้อซอกเมี่ยงอยู่
เออ
ไปไปแล้วกลับมานี่นะ
เออไปแล้ว
บ่ให้ไปนำเด็ดขาดโอ้
อืม
มีอะไรที่ไม่ให้ไปแน่นอน
ถือว่าเราจะกลับออกก็มี เนาะสบายดีมื้อนี้ จะเดินทางออกแล้ว แต่ว่าจะกลับไปนำนี้มีเสาหลีก็จะไป แม่นกก็จะไปบุญรอดก็จะไป สติ๊กเด้ มานู่นเด้ พร้อมด้วยบวัด ทีมใหญ่ เข้าไปสิเนี่ยพักอยู่นี่ก่อนก็ได้เลยนะ
พักนี่ก็ได้
อืมทำสะห้าไอ้บนหน้าบนหนึ่ง
ให้บุญนำบุญก่อน
ถ้านู่นเด้ติ๊กเด้เด้ ไปข้อพักอยู่เห็นคนนี้ก่อน
เฮียพักอยู่นี่ก่อน
ไปพูดมาแดด
ไปหุ่นเหมือนเด็ดโอ้
สบายดีพ่อ โอ้พักผ่อนกันเลยข้อพักเสาเด้อเด้อ โอ้น้ำกับข้อกินอีกได้ตึมก็ได้ไง เอออะไรก็จะกินหมดแหละได้มาเดี๋ยวเด้ <laughs> การต้ม ให้กินน้ำได้ กินบ่
เอ๊ปลาใหญ่ๆแล้ว เห็นบ่
เออป้าเนี่ยง่ายเลยเดี๋ยวนี่นี่เออเห็นบ่ ลุ่มพวกนี้ กินได้บัญญัติตัวง่ายเลยเดี๋ยว อาบน้ำฮาม่าเนี่ย
เจาะ
มันฮ้อนเนี่ย
มันห้อนสิอาบน้ำ
ฮ้อนอาบน้ำฮาม่า
มาบ่ตั้งไฟรถเทียบ
ฮะ เย็บข้าเนี่ย มันเจ็บวะ โอ้ รถจักรวะ
รถซิ่ง
รถซิ่งเย็บ
เหยียบต้นอย่างน้อย
เออเย็บจะโดนผลตี โอ้ จะเห็นยังไงวะรอบนี้
บ่นะบ้านเฮ็ด คอกเป็ดคอกไก่
โอ้
อืม
เฮ็ดก็เป็นใกล้ซะนี่
เออ
คือว่ามันล้อมซะบนนี้นี่สิหรอก
บ่เดี๋ยวก็ลง
สร้างทาง เป็นห้างก็ได้เนาะ
อืมเฮ็ดห้างก็ได้นี่ อะไร ว่าพอเขาคือมันอยู่อยู่ก็เร็ว
ที่ไล่เปลืองไม้ตัว
เออเรื่องไม่เด้
อืม
ไม่แห้งอึดรัว
คือแต่ถ้ามีแต่ไม้อ่อนในตัวนี้แค่นี้เนาะ
อืม
มันไม่น้อยหมดแล้ว
ป่าไฟลามเด้ไม่
อืม เดี๋ยวนี้ก็ดีนะ
อ้าวคือว่าจะออกไปบ้านเศร้าอ่ะมึง โอ้ผ่านวะ
ว่าสิอันบุญนำถุงเจ้าเลยติ
เออเอาละ
ว่าสิให้เจ้าไปส่งนะ
ไปไป
บรถไล่คนผดบรถย่าง
ไปก็ไป
เดี๋ยวจะไอ้เมื่อเดี๋ยวนี้ ไปกลับมามาเอา หวานจะให้ให้พ่อไปซอย
ส่งคนบ้านทันที
ฮะ
รถเจ้าชอบจอดไว้ซื้อวะ
จอดอยู่ปั๊มน้ำมันนี่
เออผมค่อนข้าง
ปั๊มพลทองอันนี้
เออตอนแรกผมกลับไปเอาอันนี้ เราเราออกไปบ้านมาเล่นอะไร
จะไปพร้อมสินะ
ฮะ
จะไปส่งสินะ
เอาไปมันมีคนบนโง่บน
ใช้บุญนำรถไป
ฮะ
เท่าไรได้สินะ
ไฟจะออกไป คือแม่จะอยู่เนี่ย
เออ
มันออกไปส่งเจ้าหล่ะคนคนกลับขึ้นมาตื้น
จะกลับมาอีกตื้มอยู่
เออกลับมาอีกตอนแรกจะไป
คือคือบอกไปไม่เดียวเลยสิเนี่ย คือบอกไปพร้อมกันเลย คาเวียกอยู่
ที่ท่าน
อืม เข็มสั้นเทือนลอมขอไก่
มันยังไปเจียลูก นู่น ยังไปเจียลูก
บอกกัน
แม่แหละลูก
เออ
กินแม่เจ้าเจ้านำลูกแม่
อืมธรรมดานู่นโอเจียนะ
บ่าวผู้รอดมันได้เชี่ยลูกแล้วเนาะ
เนาะ โอ้ฝนอันนี้เฮ็ดยังไงกันแดดบ่หน้าดำ ไปงัดมันนี่
เออ จักมือหอยสิงัดมันนะ
อืม
ฮะ
จักมือสิงัดมัน
เอาบ่โดนแล้ว
มืออื่นมือ
มือเด้อ
อื่นบ่ได้บ่ได้งัดเรือมืออื่นน่ะ
เออ
ราคาลงงัด นี่แวะ
เออเราสิงัดซอยบ้านนู่นสิมางัดซอยนี่นะนี่
เออก็ลูกว่าจะมาซอย
เอออันว่างัดมันงัดมันมาซอยนี่ก่อนนี่โอ้ยอยากค่าเงินขนาดเนาะ เออไอ้น้ำเนี่ย
นั่งอยู่ห้อง
ยังเพื่อเราลง เอาลงแม่
ติ๊กมาแล้วสนะ เออกระเทินนี่เนาะ กระเทินเจี้ยนี่ เดี๋ยวรอดนี่ ก็เดี๋ยวเจี้ยแล้วเดี๋ยวเนาะ สักก็มัดสันคะแนนจะมีหมวกโอ้ย หมวกกันนั้นไทยไปใส่ยำเน่าเด้อหมวกอาหารน่ะเด้อ เอาไว้ใส่เหล่านั่นนะ อืมมันยำเน่าก็ใส่ยำนอนยำหอนใส่แนวนี้แน่ใส่แนวนี้แน่
นั่นแหละคาที่วินุ่น นั่นแหละคาที่วินุ่น
เป็นยัง เอออายบ่เข้าใจลูกก็อาย น่าอายเข้าบ่นี่ บัดนี้คันถ้าว่าขบุยพายุเราหาหนุ่นเจียเด้อสองคนน่ะเด้อ บัดอยู่กับติ๊ก
ว่าแล้วเขาบอกว่าบ่มักเจีย
ก็มักเจีย
เจียแต่ว่าหลายคนละอายนี่นุ่นว่าน่ะ
เขาว่าบ่ได้อายมันเขาบ่มักเจีย
เนี่ยนี่นุ่น บ่มักเจีย
เขามักผู้สาวผู้เล่าหั่นบ่าวผู้งาม
หรืออาย น่ะ แต่ดิ ว่ามึงดูว่ามาภาษาพูดลาวนี่
โอ้ยสิว่าไปสินั่นเหอะ
อืมบ่แม่นหรอกเนาะอืมนู่นก็
ว่าสินั่นเขาไปเอาเครื่องนั่นเอาสิอัดรถใหญ่มาเลยเฮ้ย เฮ้ยก็มีเงิน
อืม
นอนหรอกสิไปเอาเงินแด่เครื่องแด่
บุญรอดหรอวะ ฮะเดี๋ยวบุญรอดละ
บ่
บุญสิ
อืม
เฮ้ย ไป
ไปเดินทาง
เอ้ยหาได้เด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
นึกง่ายหมดดัง
หมอ เอาหมด
เบิ่งกินน้ำก่อนกินน้ำเติมก่อนแวะกินนี่นู่นน่ะ
เอออันมากเลยว่ะมะ อันมากเลยว่ะ ลึกอันมากเลยว่ะ
เบิ่งมาเอากันกินน้ำก่อนกินน้ำเต็มบัดนึงก่อนอย่าน้ำนี้เนี่ยเอาบ่กินบ่จะบ่กินนี่
มา
เอากินน้ำหน่อยพ่อนี่ก่อน
กี่กี่มันลอยสมะ
โอ้ย
อ่าขอบคุณยามเอิม
เออ
อีแม่เพิ่นเอามะเขือให้ขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อมะเขือพร้อม
ง่ายเด็กที่บอกว่าตาเป็นดัง ตาอีเตียงศาสนาไม่ตามมาตักยัก
โอ้
<laughs> นี่ลำดังกันนี่
ดังล่ำ
ไปเอาอ่ะ นู่น
อ่า
กินน้ำหน่อยไป
อ่าพอดีเนาะพี่น้องเอ้ยอีแม่กับอีพ่อเพิ่นเอามะเขือมาตอนมาบุญ
เดินทาง
ตอนนี้ครับมาถึงตอนนี้ตอนน้องตอนครอบครัว
เมื่อ
เอาเอามาต้นพ่อ
ขัดอีกอย่างเสียว่าล่าคนกาย ตัวเด็กน้อยได้ตัวเองก็คือชีเมื่อยได้ มันแดดฮอนเนาะยามนี้เนาะ พอย่างมาแต่พุ่นได้พอค่อยไปถึงพุ่นเนี่ยมาน่ะ อ่ะเพราะมันเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงนั้นมันเป็นเจ้าไปยิงนั่นนี่ บ่แม่นเจ้านี่
คนขี้ย่านแต่ว่า
อืม จะได้คิดสิ่งคะแนนเมื่อ พอเพิ่นจะไปส่งให้เพิ่นพอไปส่งเนาะ แดดฮอนบุญรอดไปนำเด้บ่ร้อนยานบ่ไหวย่างอีได้ย่างไปไกลพุ่นดู ขี่ได้ก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงพุ่นเนาะย่างไปนี่ก็ได้ ส่วนสิฮอดทางย่าง เมื่อยแฮง มันย่างอยู่เทิงภูพุ่นมาพุ่นเด้อ เอาย่างอยู่เทิงภูพุ่นน่ะไปจอมภูตัวนั้นพุ่นเนาะ สองวักสามวัก มาแล้ว มื้อนี้ขบวนใหญ่ขนาดเด้เกี่ยมสิกลับเมื่อน่ะ มุกบุยมวกเนี่ย สมมวกขนองเด้ อยู่เฮือนบ่มีหรอกนะ มันจักสุบเนาะ บ่เก็บไล่เด้ๆมีอยู่หันบักไล่
เก็บลาย
มื้อหน้าเก็บไว้ไล่ๆเด้อเอามาตากแดดไว้
เอาไปตั้งให้แม่ย่าเอา ไปเก็บไล่เก็บ
เดี๋ยวหันก็ได้หมอหืนเด็ก หมอหืนเด็กหมอกันแปะคือหมอ
<laughs> อยู่บ่
เอาเนาะคนเราติดตามนั่นแหละขั้นตอนต่อไป